เอาละครับสวัสดีนักรบท่านเช่นเคยนะครับกับผมนายศักดิ์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราอยู่เกม For Honor นั่นเอง ครับ For Honor ครับ ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับสำหรับเกมนี้ครับ For Honor นั่นเองนะครับผมตั้งแต่งาน E3 ปี 2015 เราเฝ้ารอกันมาตลอดครับสำหรับเกมแนว Action Hack and Slash เกมนี้ครับผมซึ่งตอนนี้มันมาถึงแล้วนะครับผมเราสามารถ รอเล่นได้เลยครับภายในวันที่ 14 เดือนหน้านี้นี่เองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบอะไรทำให้ For Honor นั้นโดดเด่นกว่าเกมต่อสู้เกมอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่าครับไปชมกันเลย โดยพื้นฐานของเกม Hack and Slash หลายๆเกมนะครับผมจะไม่เน้นการล็อกเป้าแต่นายเป็นการเน้นการกวาดศัตรูเยอะๆซะมากกว่าครับซึ่งสำหรับ For Honor เนี่ยด้วยความที่เกมมันเป็นเกมที่เน้นการจู1-1นะครับผมจำเป็นจะต้องมีระบบล็อกเป้าขึ้นมาจะสังเกตได้ว่าหลังจากผมล็อกเป้าเนี่ยถ้าผมเริ่มโจมตีศัตรูมันจะโจมตีไปในทางที่ผมล็อกเป้าอยู่นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะตีโดนหรือไม่โดนมันก็จะพยายามโฟกัสไปที่ศัตรูที่ผมล็อกเป้าอยู่นั่นเอง อีกหนึ่งระบบเลยครับที่ผมชอบใน For Honor มากคือเรื่องการการ์ดนะครับผมสังเกตได้ว่าเกมนี้จะไม่มีการ์ดแต่เป็นการเปลี่ยนทิศทางการโจมตีนั่นเองครับผม จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราโจมตีเนี่ยในทิศทางเดียวกับที่ศัตรูตั้งนะครับผมจะเป็นการ auto parry นั่นเองครับผม เห็นใช่ไหมว่าศัตรูเนี่ยถ้าเกิดตั้งในการ์ดเดียวกับผมเขาจะ parry อัตโนมัตินั่นเองครับผม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราต้องการโจมตีศัตรูในทิศทางที่ถูกต้องเราจำเป็นจะต้องโจมตีในทิศที่ศัตรูไม่ได้ตั้งการ์ดอยู่นั่นเองนะครับผมสังเกตได้ว่าศัตรูตั้งทางขวาผมฟันทางซ้ายของเขาก็จะเป็นการตีเข้าเลือดเขาปกตินั่นเองครับผมแต่ในโหมดนี้คือผมตั้งให้เลือดมันอมตะตลอดเวลานั่นเองครับ ต่อมาคือเรื่องการ break guard นะครับผมถ้าเกิดว่าเราโดนดาบเขาแล้วเขา parry เก่งมากๆเนี่ยบางครั้งการ break guard อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับผม มันเป็นการทำลายการ์ดของศัตรูนะครับผมซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถตีฟรีได้1ครั้งหรือเราจะเลือกที่จะผลักเขาไปในทิศทางที่เราต้องการก็ได้นะครับผม สังเกตได้ว่าถ้าเกิดเราผลักใส่environment หรือสภาพแวดล้อมตรงนั้นนะครับผมจะทำให้เขาเนี่ยติดสตันด้วยนะครับผมหรือเราสามารถที่จะเหวี่ยงเขาไปทิศทางไหนก็ได้เราต้องการ ซึ่งแน่นอนว่าการ break guard นั้นก็สามารถเคาน์เตอร์ได้เหมือนกันนะครับผมด้วยการกด break guard สวนเขาในจังหวะที่เขากดมาพอดีนะครับผมเหมือนเกมต่อสู้แหละที่เรากดสวนการโจมตีของศัตรูในเกมต่อสู้หลายๆเกมนะครับผมคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาเราพูดถึงการ dodge กันดีกว่าครับ การ dodge เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆเกมมีเกมแนวต่อสู้เนี่ยจะมีการ dodge หรือการหลบหลีกการโจมตีของศัตรูนั่นเองครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่า hitbox ภายในเกมนี้ค่อนข้างที่จะแม่นยำจนทำร้ายผมก็เหมือนกันนะจริงๆ คือ hitbox มันแม่นมากถึงขนาดแบบ มันไม่มีเฟรมอมตะเหมือน Dark Souls พูดจริงๆ คือ Dark Souls บางครั้งเนี่ยเรา dodge เนี่ยเราจะติดเฟรมอมตะประมาณครึ่งวิหรือ0.2 วินึกออกใช่ไหมแต่สำหรับเกมนี้นะครับผมการ dodge ไม่ติดเฟรมอมตะนะครับฉะนั้นทำให้เนี่ยการโจมตีของศัตรูของเราเนี่ยนอกจากเราจะอ่านว่าซ้ายหรือขวา เราต้องดูด้วยว่าอาวุธที่เขาใช้นั้นมันกวาดลานขนาดไหนผมพูดจริงๆ เราจะ dodge ถอยหรือจะ dodge สวนนะครับผม ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งครับอันนี้ต้องลองศึกษาจริงๆครับ ยากมาก แล้วก็จะมีการโจมตีอีกประเภทหนึ่งครับผมเขาเรียกว่า zone attack นะครับผมเป็นการกดเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาพร้อมกันนั่นเองครับผม ผมจะเรียกว่าไงนะกวาดลานวัดนะครับผมมันเหมาะการเคลียร์พวกไอ้ soldier ตามสนามมากๆเลยจริงๆคือแม่งมาเยอะผมก็กวาดแม่งทีเดียวหลายตัวครับฟินมากทีเดียว โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโหมด Dominion สำหรับเกมนี้กันดีกว่าครับผมซึ่งเป็นโหมดที่แน่นอนเป็นเหมือน signature ภายในเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับผม Dominion เนี่ยเป็นเหมือนโหมดที่เราต้องยึดธงทั้งหมด 3 ธงด้วยกันนะครับเป็นจุดพูดอย่างนี้ดีกว่าครับผมประกอบไปด้วยจุด A จุด B และจุด C นั่นเองครับผมจุด A เนี่ยจะเป็นบ้านของเราครับผมสังเกตได้ว่าตัวผมกำลังวิ่งไปที่บ้านใช่ไหม ส่วนจุด B นะครับผมจะเป็นจุดปะทะระหว่าง soldier ทั้งสองฝั่งนะครับผม โอเคอย่างแรกครับเราจะไปยึดจุด A กันก่อนดีกว่านะครับ จุด B เนี่ยการที่เราจะเข้าไปยึดได้เราจำเป็นจะต้องเคลียร์ soldier ของฝั่งศัตรูเนี่ยให้ออกจากพื้นที่ให้หมดนะครับผมและให้ creep ของเราเนี่ย คุมพื้นที่ไว้นั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ creep ตรงนั้นกันนะครับ เราจะเรียกว่า creep หรือ soldier ดีล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่จะเรียกกัน ต่อมานะครับผมถ้าเกิดเราต้องการจะไปยึดจุดของศัตรูนะครับผมแต่ว่า จุดเนี่ยมีศัตรูยืนอยู่สังเกตได้ว่าพอเราเข้าไปยืนเนี่ย point จะกลายเป็นสีขาวนะครับผม หมายความว่าไงหมายความว่าจะไม่มีการนับแต้มใน point นั้นเลยนะครับผม ก็พูดง่ายถ้าเกิดเรายืดเวลาในการต่อสู้ใน2 point นั้นได้นานๆเนี่ย ก็คือ point นั้นจะเหมือนเป็นศูนย์นั่นเองครับเป็นไม่มีใครยึดฝ่ายนั่นเองครับ ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือเราต้องรีบ จัดการศัตรูที่อยู่ใน point ให้ตายให้เร็วที่สุดนะครับผมเพื่อจะเอา point นั้นคืนมาให้ได้นะครับผม หลังจากเรา take point คืนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น point ไหนก็ตามครับที่เป็น point ของเราเนี่ยเวลาเราไปยืนเราจะฟื้นเลือดนั่นเองครับผม เหมือนกันถ้าศัตรูมาหาที่ point เรา point เราจะกลายเป็นสีขาวนะครับผมเราจำเป็นจะต้องขับไล่ศัตรูออกไปจาก point ของเราหรือฆ่าเขาทิ้งก็แล้วแต่ว่าจะทำยังไงกันเองครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จำเป็นมากๆสำหรับการเล่นก็คือ Revenge Mode นั่นเองครับ Revenge Mode เนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อคุณได้รับบาดเจ็บจากการโจมตี และจะขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเกิดคุณ parry เขาได้นะครับผมหลอด Revenge เนี่ยจะอยู่ซ้ายมุมซ้ายล่างครับ ถ้าเกิดมันเต็มเมื่อไหร่ มันจะเพิ่มให้คุณมีพลังโจมตีที่มหาศาลเพิ่ม defense แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไม่เสีย stamina ในการฟันนะครับผม และทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถโดน interrupt ได้ด้วย นี่คือประเด็น point สำคัญมากๆ ไอ้หลอด Revenge เมื่อกี้เนี่ยจะเพิ่มเร็วมากถ้าเกิดคุณโดนรุมนะครับ และแน่นอนครับผม environment รอบตัวเราสามารถใช้เป็นอาวุธได้นะครับผม บางครั้งเนี่ยเราสามารถฆ่าศัตรูได้โดยที่เราไม่ต้องเสียแรงกับเขา เลยก็ได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งครับที่เป็นคอนเทนต์ของภายในเกมนี้คือการcancel heavy attack นั่นเองครับผม ก็คือเป็นการหลอกว่าเราจะตีทางไหนนั่นเองครับผม จะสังเกตได้ว่าถ้าผมง้าง heavy attack ปุ๊บผมยกเลิก แล้วก็เปลี่ยนไปตีที่ทางหนึ่งเพื่อหลอกล่อศัตรูครับผมประมาณนี้เป็นต้น และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยคือระบบ Customize ตัวละครนั่นเองครับผม มันทำให้ตัวละครของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความโดดเด่นและไม่ซ้ำจำเจกับคนอื่นนะครับผมนอกจากเราจะแต่งตัวนู่นนี่แต่งลงแต่งหล่อแล้วยังสามารถแต่งให้status ตัวละครเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการได้ด้วยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมไม่ทราบเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันมีแบบของที่มัน rare มากๆ หรือแบบ มันค่อนข้างจะ overpower เนี่ยมันจะทำให้สมดุลเกมเสียหรือเปล่า ซึ่งทางนี้Ubisoft จำเป็นต้องค่อนข้างทำการบ้านเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมให้คำตอบไม่ได้ว่าในอนาคตมันจะมีหรือไม่นะครับผมซึ่งเราก็ต้องลุ้นกันเอาเองนะครับผม ครับผมสังเกตได้ว่าแบบ แทบจะทุกส่วนเลยเราสามารถ customize ได้ครับ จริงๆ ทั้งอาวุธเอยทั้งชุดเกราะเอยในอาวุธก็มีอาวุธอีกทีหนึ่งครับผมรวมถึง skill ประจำตัวตัวละครด้วยก็สามารถเปลี่ยนได้ ถ้า execute เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็มี emote เล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งมาพูดถึงความรู้สึกกันดีกว่า คือผมบอกเลยว่าผมอ่ะเป็นค่อนข้างจะเป็น fanboy ของ Ubisoft มากๆ คือหลายๆเกมของ Ubisoft ออกมาเนี่ย ผมค่อนข้างจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ แต่ผมบอกเลยว่าก็ไม่ใช่ว่าผมทุกเกมผมจะปลื้มหมดนะ อย่างเช่นอ่ะ ความร้ายแรงอย่างของ Assassin's Creed Unity เนี่ย ก็ทำให้ผมเสียใจไปนานมากเหมือนกัน แล้วผมบอกเลยว่า For Honor มันทำให้ผมกลับมามองภาพ Ubisoft ดีขึ้นมามากกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังกับเกมนี้ขนาดนี้ แต่ว่าพอมันออกมาเฮ้ยเหี้ยมันดีกว่าที่เราคิดไว้จริงๆว่ะ นะ แต่ว่าผมบอกก่อนว่าแนวเกมเป็นแนวที่ค่อนข้างเฉพาะทาง ฉะนั้นผมไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะชอบเกมนี้หรือไม่ชอบเกมนี้ ผมอยากให้ลองดูก่อนนะครับผม ลองดู ลองเล่นหรือลองเสพ caster หลายๆคนเล่นดูนะครับผมว่าเป็นยังไง เอาละครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างติดตามข่าวสารพวกเราแล้วก็แฟนเพจ Facebook SMOKEY BABA เช่นเคยนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ